อุ้มลักขณาแชร์ข้อความไม่มีอะไรเลวร้ายกว่าถูกสามีทรยศ ไม่รู้ว่าคุณแม่ลูกหนึ่งที่กลับมาเป็นโสดอย่างอุ้มลักขณาจะอินกับละครเกมรักทรยศ มากเกินไปหรือเปล่าเพราะล่าสุดสาวอุ้มได้แชร์ประโยคเด็ดโดนใจจากละครเป็นภาพแอนทองประสมในเรื่อง พร้อมข้อความที่บอกว่าในความเป็นเมียไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการที่ถูกสามีตัวเองทรยศหักหลัง โดยสาวอุ้มยังแปะข้อความเพิ่มเติมอีกว่าพี่แอนคือสวยมากเก่งมากก่อนหน้านี้อุ้มลักขณาเลิกล่ากับสามีอย่างบอลกฤษณะแล้วพร้อมเปิดเผยในรายการแฉว่า ได้เซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วจากนี้สถานะเหลือเพียงการเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกเท่านั้น